สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ข่าวทั่วไทย กับผม แอดมินอาร์มวันนี้มาฟังข่าวอากาศแบบชัดๆ อัปเดตกันสดๆ เพื่อเตรียมรับมือกับฝนฟ้าพรุ่งนี้ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ เมื่อวานอากาศที่บ้านของท่านเป็นยังไงบ้างครับ ฝนตกหนักจนน้ำเจิงนอง หรือแดดแรงจนร่มแทบละลาย วันนี้เรามาเช็คสภาพอากาศกันทั่วไทย เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือเลยครับ ฝนตกกันทั่วหน้า เตรียมร่มกันได้เลย เชียงใหม่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เชียงราย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่ฮ่องสอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลำปาง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลำพูน หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แพร่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พิษณุโลก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพชรบูรณ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ฝนตกกันทั่วหน้าเลยครับ เตรียมร่มกันได้เลย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีสานฝนก็มาไม่น้อยนะครับ นครพนม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกลนคร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มุกดาหาร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอนแก่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อุดรธานี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุบลราชธานี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเอ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยโสธร หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชัยภูมิ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ฝนมาน้อยนะครับ แต่ฝนยามไหนก็ฝนตก ชุ่มชื้นเลยทีเดียวครับ ภาคตะวันออก ทะเลไม่ค่อยจะสบาย ฝนลงไปแทบทุกจังหวัด ฉะเชิงเทรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชลบุรี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จันทบุรี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตราด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บางจุดคลื่นแรงกว่า สอง เมตรด้วยนะครับ ภาคกลาง ฝนตกชุ่มฉ่ำ แต่รถอาจติดชุ่มชื้นนิดหน่อย กรุงเทพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นนทบุรี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมุทรปราการ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปทุมธานี หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยุธยา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลพบุรี หกสิบเปอร์เซ็นต์ สระบุรี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กาญจนบุรี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุพรรณบุรี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ฝนตกชุ่มชื้นเลยทีเดียวนะครับ หนักกว่าเมื่อวานตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ภาคใต้ฝนหนักจัดเต็มทั้งสองฝั่ง ฝั่งอ่าวไทย สุราษฎร์ธานี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นครศรีธรรมราช เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พัทลุง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สงขลา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยะลา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นราธิวาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งอันดามัน ระนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พังงา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภูเก็ต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กระบี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สตูล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บางจุดฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจเกิน สอง เมตรนะครับ ปิดท้ายรายการ และนี่คือสภาพอากาศทั่วไทยประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขอให้ทุกท่านเตรียมพร้อมรับฝนฟ้ากันให้ดี ติดตามข่าวสารอากาศทุกเช้ากับผม แอดมินอาร์ม ในรายการข่าวทั่วไทย สวัสดีครับ